ยืนเป็นหิ้งเลยนะ นี่นะ ผมพื้นอ่ะ
หล่อเพื่อ
ดูว่าเลยคือ
เฮ้ย
ห่วงห่วง
ตีเลย
ห่วงที่ด้วย
มือดีนะ
หักเลย
ใหญ่ทีนะผมบิน นี่ กลางเต็มที่
ห่วงด้วย
เอาคือตั้งไป
นะไปไหน
เอานะ
ไปด้วยดิ
นุ่ม
มีแข็งแรง
มันตาเจมครับ แมน250
ไม่เคยไปเติมให้หน่อยเด็กโง่ต่อจากรักหน้าเอามา
เนี่ย ไอตัวเสาเนี่ยผมมีให้2ชุด2แบบก็จะเป็นเสายาวตัวนี้จะมีแบบยาวกับแบบสั้นถ้าแบบสั้นเป็นแบบนี้ฮะ แบบยาวกับแบบสั้น
สั้นเลย
สั้นจริง
รู้กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้
ระยะมันอ่าถ้าแบบสั้นเนี่ยมันจะระยะมันจะลดทอนลงมาประมาณ9โล10โลเนี่ยแต่ถ้าอันนี้มันจะได้มากกว่า10โล มันช่วยขับ ให้ส่งได้ไกลขึ้น มันก็เอาตัวนี้ฮะเอาตัวเหล็กกั้นปลาหางปลานะผมเรียกหางปลาเอามาใส่ปลายเสา ไอ้ปลายเสาเนี่ยผมมีให้2ชุดนะครับเผื่อกันหายผมมีให้ทั้ง2ชุดเลย แล้วก็ เอาตัวนี้ไปติดกับตรงที่หลุย ส่วนในนี้ฮะเสาเนี่ยเราจะตั้งขึ้นให้สูงได้ไงนี่ครับมันในซองเหลืองเนี่ย จะมีตัวแผ่นเพจสีดำให้ แผ่นเพจนี้จะมีอยู่2อันนะครับอันนึงเก็บอยู่ในซองเหลืองอีกอันนึงเนี่ยอยู่ในกล่องนะครับอีกอันนึงจะอยู่ในกล่องวิทยุ กันหายเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวหายจะตั้งไม่ได้ ส่วนใหญ่ผมก็เอาในซองมาใช้ครับอันนี้ก็เก็บเอาไว้ในกล่องวิทยุเก็บเอาไว้ครับวิธีครับก็ เสียบ เสียบเพจนั่นเพจ แล้วก็หมุนตัวสีดำให้ตรงล็อกมันจะล็อกพอดี
เสาเป็นโลกด้วย
ครับเป็นโลกครับ มันหมุน ส่วนตัวเพจนี่มันเป็นตัวรองฮะ
มันใช้เดือนนี่เข้าไปเลย
โอเค
สุดแล้ว
นี่ครับถ่ายภาพไว้นะครับจะได้ไม่ลืมส่วนไฟเลี้ยง เราจะใช้เป็นวิทยุคล้ายๆเป็นแบตคล้ายๆแบตรถยนต์ครับซึ่งไฟเลี้ยงตรงนี้มันสามารถเลี้ยงได้ทั้งวิทยุแบบภายนอกแล้วก็เลี้ยงไฟให้กับตัว receiver ได้ด้วย อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ต่อผ่านสายที่เรียกว่าตัว Y ครับ นี่ฮะเรามีทำ label ไว้แล้วเผื่อว่ากันพลาดฮะตรงนี้จะเขียนว่า GPS หมายความว่าตัวนี้ฮะเราจะเสียบไปตัวที่ receiver นะครับมันมีสองศาสตร์สองทางทางหนึ่งเสียบที่ตูด
อันนี้มันจะเหมือนกันมันจะมีสีแดงเห็นไหมครับครับ
ครับ จึ๊บ
ปึ๊บ
มีเสียงแบบนี้นะมีเสียง
ส่วนในนี้ จุกมันอยู่ใต้จุกยางนะครับถอดจุกยางออกก่อน
สีเดียวกัน
ด้านสีดำ
สีดำ
สีแดง
5 พินอยู่ไหนนะ
เรื่อง ก็ได้จะ
ปุ่มสีแดงอะค่ะมันอยู่ทางซ้ายอะ
ผมมองไม่เห็นเลย
เนี่ยสีแดงอันนี้สีแดง
โอเค แดงแล้วฮะ
ค่ะ อันอีกข้างนึงมันสีเหลืองปะ ตรง นี่สีเหลืองนี่สีใช่ไหมอะ
ใช่ เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมเอ่ย
นี่ไงขั้วแดงแต้มอยู่ข้างล่าง
ผมหาไม่เจอครับขั้วแดงอ๋อนี่ฮะ
ใช่ตรงนั้นนะ
เออ
โอเค
อันนี้เราก็เสียบแบตนอกนะครับ พอเสียบแล้วไอตัววิทยุนอกมันติดอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือหน้าหลักนะครับอันนี้คือหน้าหลักของวิทยุนอกนะครับก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับว่าเป็นปกติ
Device status
ทีนี้
เช็ค channel
เรากดซ้ายขวาได้นะครับก็คือกดไปเรื่อยๆมันก็จะวนกลับมาหน้าเดิมนะครับมันก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆอันนี้หน้า Channel นะครับเราก็สามารถกดขึ้นลงเลือกขึ้นความถี่เราต้องใช้ได้ที่ผมเซตไว้ให้แล้วก็เป็น 458.7 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโปรโตคอลซึ่งเป็นโปรโตคอลที่ใช้นะครับ ส่วนกำลังส่งนะครับจะอยู่หน้านี้ นี่หน้า transmit power นะครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมี25 วัตต์20 วัตต์2 วัตต์นะครับทีนี้เราเซตไว้ที่35 วัตต์เพราะว่าวิทยุนอกมันส่งได้สูงสุด35 วัตต์นะครับส่วนที่รูปที่มันมีเครื่องหมายดอกจันข้างหน้าคือแสดงว่าเราเลือกอันนั้นอยู่ ครับ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรครับ กลับมาแล้วก็กดไปเรื่อยนะครับมันจะวนกลับมาที่หน้าหลักหน้าเดิม ไม่มีครับเนี่ยหน้าหลักเป็นหน้านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับของวิทยุนอกเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเวลาเรา start base แบบ external นะครับ ก็เหมือนที่เราทำในจำตอนที่เรา start แบบ internal ได้ไหมครับ เหมือนกันเราแค่เปลี่ยนเป็น external นะครับเดี๋ยวเราเอาเริ่ม เอ้ยหรือว่ายังไม่ start เลย start เลย
ตอนเลยก็ได้
อันหนึ่ง
start เลยก็ได้
ที่ได้ไปหาที่ร่มๆ
เดี๋ยวจม
ไอแบตตัวนี้ถ้ามันเสื่อมต่างๆเราใช้แบตรถยนต์ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะใช้แบบเนี่ยเป็น
ใช้แบตรถยนต์ได้ครับตัวนี้
ปัญหาที่ผมบอกคือที่สำคัญคือให้รักษาสายวายตัวนี้เอาไว้
ใช้แบตมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ
แต่มันก็
อะไรนะครับ
ได้ปะ
แบตมอเตอร์ไซค์ครับ
แบตมอเตอร์ไซค์ไม่พอครับ
ไม่พอใช่ไหม
แต่ต้องดูแอมป์ครับผมไม่แน่ใจว่ามันใช้แอมป์เท่าไหร่
เอาไป
เลยเหรอ
ดูอีกที
นั่นเลยให้เขาได้รู้
E M
ทบทวนวิธีไปด้วย
อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราก็เชื่อมต่อกับตัว R10 ก่อนนะครับ เชื่อมต่ออ่ะมันเชื่อม โอเคครับ ทีนี้โอเคเนี่ยมันก็จะมีที่ผมบอกว่าถ้ามันต่อแบบนอกมันจะเป็นรูปไอ้ตู้รูปปลั๊กนะครับ ทีนี้เราสร้างจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกแค่ RTK X Radio นะครับ แล้วเราก็ start base receiver ทีนี้เราก็ใส่ชื่อนะครับ เราก็ทำการ key in เข้าไปนะครับ
ก็ยิ่งดีขึ้น
อันนี้เดี๋ยวผมเอาเป็น
อ๋อใช่
ชื่อ
ไม่นั่น
แล้วกัน
สายยาวสายนี่สาย
สายผมมีให้10 เมตรเหมือนกันครับ
อ๋อถ้า10 เมตรมาก็ผูกได้
ได้ผม มีส่งให้10 เมตรครับ
เขาไปผูกสะพานที่สะพาน
ผมชื่อรหัสบางแสนแล้วกันนะครับ
ได้เทียบเลยแต่ก็เอาไม้ไผ่ทั้ง7เมตรอะ ก็ผูกแม่งไว้กับคอสะพานอย่างเงี้ย
อย่างไอ้ตัวนี้ก็ขยับได้
ได้ครับ
หมายถึงว่า
แล้วก็เราก็กด here เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ทราบค่าพิกัดตรงนี้เรากด here เลือกปึ้ง
ไม่มีผลไอ้นี่มันเป็นตัวแบบยืดเสาให้มันสูงไง
ขยับได้ครับ
แล้วเราก็กดสตาร์ทนะครับ
ต้อง ตัว receiver ต้องอยู่นิ่งๆแต่เสาวิทยุขยับได้ครับ
antenna height ไม่ได้กรอกเลย
ตัวสัญญาณ
ความสูงนะครับ ความสูงแล้วก็วัดไม่เป็นไร
สมมติก็ได้
สมมุติก็ได้
เมตร
สอง
40
อุ้ยไม่ถึง
สอง
วัดตัวนี้
มีอยู่ค่ะ ดูว่าให้เลยดูว่าให้เลย
เอาวัดเลยก็ได้
1274
จริงๆตัวนี้ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราดูแค่กำลังส่งเฉย
อ่าไหมล่ะ
14 14
บวกลบไม่เกิน10อ่ะ
เล็งเอาเลยตั้งเล็งเลย
ไม่ได้ไม่ได้หมุนตัวทองเหลืองเอา
โอ้ เลขที่ออก
13
เท่าไหร่นะ
74
นี่
ต่างกัน
แล้วแต่ความสูงแล้วเรากดสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
สตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับพอสตาร์ทปุ๊บเนี่ยให้สังเกตไฟ
ไปแล้ว
TX นะครับ transmit นะครับ
ข้างบน
ว่ากระพริบไหมอันนี้ไฟข้างล่างนะครับ ว่ามันถ้ากระพริบแสดงว่าตอนนี้วิทยุนอกกำลังส่งไปอยู่ นะครับ โอเค เรียบร้อย
ไปกันหมดเลยไหม
เอ่อ